จ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแม่ณีสิถ่ายเบิ่งให้เบิ่งเด้อจ้า นี่ อันนี้เพิ่นมีแมวเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ความน่ารักของนาง มีตั้งห้าโต เพิ่นเลี้ยงแมวไว้ในบ้าน น่ารักจุงเลย น่ารักจังเลย นั่นตัวมีห้าตัวพี่น้อง เมียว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  นี่มีตัวนึง อ้วนมาก อ้วนมาก เห็นบ่พี่น้อง แม่ณีบ่ได้หายไปไสเด้อพี่น้อง ชีวิตแม่ณีเป็นนักเดินทาง นักเดินทางมาแสวงหาพี่น้อง แมว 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 เอ้ย เบิ่งธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพร น้องผู้ใดฮู้ว่าแม่ณีอยู่ไส เอ้า โอ้ย เห็นบ่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ ดู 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 ทำหมันนะพี่น้อง เพิ่นได้อ้วน เอา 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 ได้สามตัวแล้วพี่น้อง อีกตัวหนึ่งไปพู้นอยู่ข้างใน มันมีทั้งหมดห้าตัว แต่ว่าเป็นตัวแม่เบิดเด้พี่น้อง ทำหมัน นี่ตัวนี้ ตัวนี้สีเขาจะสวยเลย นี่ไง น้องปุยฝ้าย น้องปุยฝ้ายเจ้าค่ะ น่ารักจุงเบย น่ารักจุงเบย น่ารักจุงเบย
นวดค่ะ นวดไทยสอง คนเดียวเหรอคะ
คนเดียวก่อน
ไปบอกเขาด้วยหนูผ่อนคลายเอาเจ็บ
บอกได้ค่ะ นวดหนักนวดเบาบอกน้องเขาได้ค่ะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ทำแล้วเนี่ย
จ๊ะเอ๋ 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 เดี๋ยวเพิ่นจะงับ เพิ่นคันแข้วเพิ่นจะงับ นั่น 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 นี่ นี่ เห็นเขาเล่นเอามั่ง เห็นเขาเล่นเอามั่งนะ นะ นี่ นี่ จ้า จ้า นั่น นั่น น่ารักไหมล่ะน่ารักไหมล่ะ
เป็นนางแบบ ไม่ถ่ายคนค่ะ
<laughs>
ถ่ายแมว
ถ่ายแมวค่ะถ่ายแมว โอ้ย นั่น กูจักหยอกความนะ นั่นตัวนั้น อีกสองตัวอีกตัวหนึ่งสีเหลือง หนูถ่ายคลิปแล้วเนี่ย
มีขี้ตาจัง
พี่เลเช็ดให้มันหน่อยขี้ตา
หวาย
ก้นจ่อย
หวายว่าไงคนสวย
ก้นจ่อย
ชอบนวดไหม ไปนวดกัน ไปไหม ไปเร็วเร็วลุก ลุกเร็วเร็ว ลุกเร็วเร็วไปมาเร็ว เมียวเมียวเมียวนั่นแหละเมียวเมียวเมียวนั่นแหละเมียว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 
มันชอบงับใช่ไหม
ตัวนี้หรือตัวนี้ไม่รู้
เหรอ
ตัวน่าจะตัวนี้มันรักมันถึงงับ
เหรอ ไม่ต้องรักนะ เธอไม่ต้องรักฉัน อุ้ย ตกใจ มีคนเล่นมีคนหยอกแมวพี่น้อง
จับดัก
เห็นว่าตัวนั้นกับไม่
ไอ้ยะ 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 สวัสดี
ไม่ใช่นะพี่เลเขาบอกว่าถ้าเราทำหมันมันจะเป็นอย่างนั้น
สวัสดีได้ไหม เจ๊เขาบอกว่า ตอนนี้ถ้าเขางับแสดงว่าเขารัก
อุ้ย โอ้ยโอ้ย
เอามัดไหม
บ้าเขาจะทำหมันแล้ว อันนี้ตัวเมียเออ ต้องจับพุงมันดิ ต้องจับพุงมัน
จับ
<laughs> โอ๊ยขั้นเขียวโอ้ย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 มันเขี้ยวจังเลย
มีรอยทำหมันเนี่ยมีแผลเป็นอยู่
อืม นั่นตัวนั้นอยากเล่นด้วยนะพี่เดน่ะอยู่ข้างๆแกทางนี้
ให้ลูก ยกดูยกดู
เออใช่เขาทำหมันก็จะเป็นอย่างนั้น
ไอ้ยกดู
มันเป็นสัญชาตญาณเนาะ
ไอ้ยกดูยกดูยกดู ยกดูยกดู อืม
ดูดูดูมันเขี้ยวจัง
อืม
นี่ตัวนี้เขามองใหญ่เลย
นี่
โอ้โหดูรถคันนี้ไปเลย โอ้โห
ว้าว
น่ากลัวจุงเบย บ่พี่แนวเห็ดพี่น้องพากันมาหยอกแมวนี่ นี่คนหยอก
นี่เห็นอันนี้แล้วสิ
เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวตัวนี้ก็อยากลงไปนั่น
นั่น
โอ้ยอย่ามาสีฉันนะฉันกลัวเธองับฉันมีการเล่นโอ้ย อ้าว อ้าว
มีการตูด
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายแล้วอุ้ยอย่ากระตุกกัน อย่ากระตุกฉันนะ บ่มีแนวเห็ดเด้อพี่น้องคลิปนี้แม่นี่พามาเบิ่งแมวมันหลายตัวหลายนะอ่อนซ้อน
แล้วก็ไป
เออแล้วก็พากันไปจาม แต่จามอีกเทียบบ่ได้เหี่ยวลาด
แพ้
เหี่ยวลาดเลยเด้อเนี่ย เบิ่งกันนะดอก
เดี๋ยวจะเอารองเท้าขึ้นไปข้างบน ไปเอาที่รัดผมเลย เอาขึ้นไปไหม
เออ เอาขึ้นไป
แหม มึงนี่ใส่กูตลอด
เออ ไปเถอะ
ลืมยกน้ำเข้าไปข้างในเด้อ
จะยกไปทำไม คนนั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ย เห็นบ่ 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 ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ว่าแม่นีอยู่ไสเอา คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศ มาไกลเด้พี่น้อง รอบนี้มาไกล อยากเป็นนักเดินทางนะพี่น้อง ก็เลยพากันมานะพี่น้องนะ คลิปนี้คิดฮอดทุกคนเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดทุกคน ผู้ใดที่เป็นเอฟซีสาวน้อยก็ไปเชียร์สาวน้อยแหน่ แม่นีช่วงนี้ยากหลาย สำหรับแม่นีก็เลยบ่ค่อยได้อันนั้นเท่าใดแม่พี่น้อง มันบ่ทันได้นิ่งนะพี่น้อง บ่ทันได้อยู่กับที่ แม่นีก็เลย แม่นีก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายเบิ่งบ่ได้ให้เบิ่งแต่บรรยากาศ ก็เลยพากันมาให้ก็มาเบิ่งแมวนี่ล่ะเบิ่ง แต่เขาสามัคคีกันดีนะ ให้เบิ่งแมวซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ แมวที่เขาเรียกว่าสามัคคีกัน สวยจังเลย
จะมักแมวสิยาย
อยู่แต่กับแมวแหม เออ ลูกสาวก็เลี้ยงสองตัวน่ะ อันนั้นมันพวกแมวแพงๆอะนะ
ซื้อมาเลี้ยงเลย แมววัด
แต่ว่าของพี่สาวน่ะ ลาวเลี้ยงแมววัดนี่แหละ จังซี่แหละ
แมววัดค่ะ บางตัวก็หน้าตาดีเด้ เลี้ยงดีๆ ขน
เขามองอะไรของเขาเนี่ย เออ นกนั่นหรือเปล่า ซื่อเพิ่น ซื่อบ่สมกับหน้าตาเลยเว้ย
แมววัด เออ ขนาดนี้
เออ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ ว่าจะบ่มีสาระมาให้เบิ่งว่าอยู่ไสซื่อๆ บ๊ายบาย เลิฟๆ สวัสดีจ้า